เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องหลงเงาพิศวาส แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ความเจ็บปวดมันยังไม่สิ้นสุดลงใช่หรือไม่ ฉันถึงได้ต้องอดทนอยู่กับสิ่งที่ต้องเห็นอยู่ตำตา อยู่ตรงหน้านี้นี่เอง ภาพที่ไม่ได้อยากจะเห็น ภาพที่ฉันไม่อยากจะรับรู้ คือสามีของฉัน สามีที่จดทะเบียนสมรส ใช้ชีวิตคู่ในฐานะของสามีและภรรยา กำลังหยอกล้อกับหญิงอีกคน ซึ่งอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน คุณครูจันทราได้แต่ยืนมองภาพบาดตาบาดใจนั้น แล้วก้มหน้าเดินคอตกหายไปทางหลังอาคาร เธอคือครูสาวเข้ามาสอนใหม่ ด้วยเพราะยังสาวและสวยกว่าครูคนอื่นๆ ทำให้บรรดาหนุ่ม ครูหนุ่มๆต่างหมายปอง และมองเอาไว้ รวมทั้งครูสามารถ ครูหนุ่มหน้าตาดีตัวสูง สอนวิชาพละศึกษา แน่ละเพราะความหน้าตาดีของครูสามารถ ครูใหม่หน้าตาสวยอย่างเธอจึงตกหลุมรักเขาได้อย่างง่ายดาย ทำให้บรรดาครูท่านอื่นได้แต่กินแห้วกันไปตามระเบียบ ครูพละหนุ่ม รูปหล่อไฟแรง แรงไม่มีตก จีบครูจันทรา จีบติดนุ้งนิ้งพลอดรักไม่ถึงปีก็ให้ผู้ใหญ่ไปสู่ขอ พ่อแม่ของเขาชอบครูจันทรา เพราะเธอเป็นลูกสาวของครอบครัวคนจีน ผิวขาวหน้าตาสะสวย หุ่นสะโอดสะอง และแล้วสองหนุ่มสาวก็แต่งงานกัน และอยู่ที่บ้านพักครู ซึ่งก็เป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่หลังโรงเรียนแห่งนั้นนั่นแหละ แม้ว่าครูสามารถ จะรักและดูแลครูจันทราเป็นอย่างดี เขาก็ยังมีนิสัยส่วนตัวคือชอบกินเหล้าสูบบุหรี่ ไปตามปกติของผู้ชาย ยิ่งหน้าตาดีก็ยิ่งมีสาวๆมาติดพันเป็นเรื่องปกติ ครูจันทราเป็นคนไม่ค่อยพูด จะว่าเป็นกุลสตรีก็ว่าได้ แม้แต่ตอนที่ท้องก็ต้องดูแลลูกเอง เลี้ยงดูมาด้วยตนเองทั้งหมด ในขณะที่ครูสามารถก็หยิบยื่นเงินทองมาคอยช่วยเหลือบ้าง ทว่าก็เป็นส่วนน้อย และครูจันทราก็ไม่เคยขอ ได้แต่ตะกล้ำกลืนฝืนทน ลูกสาวและลูกชายค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆ และเธอก็คิดอยากจะขยับขยาย ครูจันทราไม่อยากอยู่แบบเดิมอีกต่อไปแล้ว บ้านไม้ก็เริ่มผุพังไปตามกาลเวลา เพราะอยู่กันมาไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่น จึงมาซื้อบ้านทาวน์เฮาส์อยู่กันสองคนแม่ลูก สามคน และปล่อยให้สามีอยู่ที่บ้านพักครูตามลำพัง เธอยื่นฟ้องหย่า และหย่าเป็นอิสระจากผัวจอมเจ้าชู้ ฝ่ายสามีไม่ยอมไปหย่าให้ เธอเองก็ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทน มองหน้าลูกๆที่คอยจะเรียกหาแต่พ่อ แต่พ่อกลับไม่เคยกลับมา กลางวันสอนนักเรียน กลางคืนสำมะเลเทเมาอยู่ที่โต๊ะสนุกกับเพื่อนๆและเคล้านารี ครูจันทราไม่เคยต่อล้อต่อเถียง ไม่พอใจก็ไม่พูด ได้แต่กล้ำกลืนฝืนทน เอาแต่อดทนอดกลั้น ผ่านไปหลายปีดีดัก ภาพเดิมๆ เพิ่มเติมคือสามีของเธอเริ่มไปคว้าเอาครูที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันมาเป็นกิ๊กถ่อมตนว่าตนเองเป็นเมียน้อยแต่กลับเยาะเย้ยถากถางครูจันทราผู้ที่เป็นเมียหลวง
ครูกิ๊ก แทนที่จะ
ครูจันทราเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ไม่ยอมเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ เธอยึดหลักนี้เอาไว้ในใจ จนบรรดาครูด้วยกันนี่แหละ เป็นฝ่ายทนไม่ไหวเสียเอง เมื่อครูกิ๊กเยาะเย้ยครูจันทราเมื่อไหร่ บรรดาเพื่อนครูจะออกโรงปกป้อง จนครูจันทราบอกว่าช่างมันเถอะ มันทำยังไงมันก็ได้อย่างนั้นแหละ หลายปีที่ต้องอดทน สุดท้ายครูกิ๊กเองนั่นแหละที่เป็นฝ่ายทนไม่ไหว ไปขอร้องให้ครูสามารถหย่ากับครูจันทรา ตนเองจะได้เป็นฝ่ายชนะ ได้ครอบครองครูสามารถเพียงคนเดียว ครูสามารถขอหย่าเพราะนึกรำคาญครูกิ๊ก ครูจันทราไม่อิดออด เธอขอแค่พ้นพันธะจากผัวเฮงซวย และขอใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆที่เธอเลี้ยงดูมา เพียงเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว ทว่าพอชนะแล้วมันได้อะไรล่ะ สุดท้ายครูสามารถก็ยังเป็นเช่นเดิม เขาก็ยังกินเหล้าสูบบุหรี่ออกท่องราตรีราวกับตนเอง ไม่ได้มีพันธะใดๆอีกตามเคย ครูกิ๊กออกมาอาละวาดลากผัวเข้าบ้าน เกิดการทะเลาะวิวาทกันหลายครั้งให้อับอายขายขี้หน้า ทว่ามันก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งพฤติกรรมเดิมๆของครูสามารถไปได้เลย สุดท้ายทนอยู่ได้ไม่กี่ปี ทั้งคู่ก็หย่าขาดจากกัน ตัดความสัมพันธ์อย่างไม่ไยดี ครูสามารถไม่มีบ้านอยู่ เพราะหย่าทั้งสองเมีย จึงจำใจต้องย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านของพ่อและแม่ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก และครูสามารถกับครูจันทราก็ยังคงสอนอยู่ในโรงเรียนเดียวกัน ยกเว้นครูกิ๊กที่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะเกลียดครูสามารถเข้าไส้ อีกทั้งครูทั้งโรงเรียนก็ไม่มีใครพูดกับครูกิ๊ก ทำให้ตนเองไม่ได้รับการสนับสนุนใดๆ จนนึกละอายใจและต้องย้ายออกไปจากโรงเรียนนี้เสียเอง ลูกสาวของครูสามารถยังคงรักพ่อไม่เสื่อมคลาย เปรียบเสมือนว่าพ่อนั้นคือฮีโร่ของเธอเสมอ ไม่ว่าพ่อจะทำอย่างไรพ่อก็คือพ่อ ลูกหนูของพ่อพยายามทำให้พ่อยอมกลับมาขอคืนดีกับแม่ ทว่าครูจันทรากลับไม่ยอมรับ และพูดกับลูกเพียงแค่ว่า ถ้าอยากให้เขากลับมา ก็ให้กลับเข้ามาในฐานะพ่อ ในฐานะผัวไม่มีวันเป็นไปได้ คนอย่างจันทราพูดคำไหนก็ย่อมเป็นคำนั้น ส่วนลูกชายไม่พูดอะไร เพราะจิตใจเข้มแข็ง ชานนท์เข็ดขยาดกับพ่อ พฤติกรรมของพ่อ พ่อทำร้ายจิตใจลูกชาย ไม่ได้ทนุถนอมเหมือนกับลูกสาว คนโดนกดดันมากๆชักจะเริ่มหมดความศรัทธา ที่อดทนอยู่บ้านได้ก็เพราะสงสารแม่ ยิ่งนานวันสภาพของครูสามารถก็ทรุดโทรมลงเรื่อยๆ หัวก็เริ่มล้าน พุงก็เริ่มพลุ้ย สอนไม่ไหว วันๆนักเรียนหนีหน้าเพราะเหม็นควันบุหรี่ ไม่หลงเหลือความรูปหล่อพ่อรวยที่เคยมีเหมือนสมัยวัยรุ่น ลูกสาวโตขึ้นเป็นสาวสวย ลูกชายก็โตขึ้นทุกวันจนดูแลตนเองได้ ทุกคนยังอยู่กับแม่ แต่สามารถยังต้องนั่งเหงาๆอยู่ที่บ้านของพ่อกับแม่ กับบรรดาพี่น้องที่ต่างเอือมระอาตน ครูสามารถกู้เงินมากมายจนชักหน้าไม่ถึงหลัง ใกล้วัยเกษียณก็มีแต่ลูกสาวที่คอยหยิบยื่นเงินเดือนมาให้พ่อได้ใช้บ้าง เพราะพ่อคือฮีโร่ของลูกหนูเสมอ ไม่รู้ว่าบุญได้ทำบ้างหรือไม่ เห็นวันๆทำแต่บาป จนหมดที่ทาง บรรดาพี่น้องยึดที่ทางของพ่อแม่ไปหมดแล้ว ทำให้ตนเองไม่มีที่อยู่ ลูกหนูขอร้องแม่ ขอที่ให้พ่อได้อยู่เพื่อชีวิตบั้นปลาย แม่ไม่พูดอะไรทั้งที่ในใจนั้นต่อต้าน แต่นั่นก็พ่อของลูก จึงมีที่นอนให้อยู่หน้าทีวีในห้องรับแขกของบ้านนั่นแหละ เพราะเธอเองก็มีพี่น้องมาอยู่ร่วมชายคาด้วยกัน แต่ลูกสองคนมานอนห้องเดียวกันกับเธอเพราะติดแอร์ ห้องเดียวในบ้านก็เพียงเท่านั้น ครูสามารถไม่ได้ใช้ชีวิตลำบากยากเย็นอะไร ครูจันทราหาทำกับข้าววางทิ้งไว้ให้บนโต๊ะให้ลูกๆ ใครจะกินก็กิน ใครไม่กินเหลือก็ทิ้งไป ไม่มีการพูด ไม่มีการคุย แต่ดูเหมือนครูสามารถก็ไม่ได้หยุดพฤติกรรมเหล่านั้นที่เคยกระทำ เขาใช้ร่างกายแบบไม่บรรยะบรรยัง พอใกล้เกษียณก็ตรวจพบโรคเบาหวานและสารพัดโรค ลูกๆก็ดูแลไปตามประสาลูก อดีตเมียก็ไม่พูดเหมือนเดิม ประเภทที่ว่ามึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงกูไม่เกี่ยว ครูสามารถยังไม่สิ้นลาย มีผู้หญิงตามมาถึงบ้าน เดือดร้อนลูกสาวต้องตามตีตามตบ วุ่นวายอับอายคนข้างบ้าน ทว่าครูจันทรากลับไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น เธอละแล้วไม่สนใจใครทั้งนั้น จะมีใครที่อดทนอดกลั้นกันได้ขนาดนี้ เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันอย่างมาก หลายปีผ่านไป ท่าทางครูสามารถก็ไม่ได้สะทกสะท้าน และยังคงใช้ชีวิตสำมะเลเทเมา เมื่อก่อนโก้หรูสาวๆเพื่อนๆติดตามติดใจ แต่ตอนนี้สภาพหลังหงอหมดสง่าพุงป่องหัวล้าน สูบบุหรี่ควันเหม็นคลุ้ง มีรถคู่ใจคือมอเตอร์ไซค์เก่าๆเสียงดังๆอยู่แค่คันเดียว จนสุดท้ายก็ไม่มีแรง ต้องจ้างให้คนข้างบ้านคอยหาซื้อขนมมาให้ คอยซื้อบุหรี่มาเพิ่มเติม เพิ่มเติมคือมีโรคมะเร็งปอด ลูกหนูของพ่อเสียอกเสียใจ ช่วยกันหาเงินมารักษาชีวิตพ่อ แต่ทำได้แค่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ครูจันทราเกษียณแล้วแต่เรื่องนี้จะไม่ขอยุ่ง เพราะถือว่าขาดจากกันนับตั้งแต่วันที่เขานอกใจ ไม่แม้แต่จะมองหน้าให้เสียลูกตา ทำหน้าที่ได้แค่เท่าที่ทำ ลูกหนูจึงจ้างคนมาดูแลพ่อที่ต้องกลายเป็นคนไข้ติดเตียง นอนเป็นผักอยู่หลายปีด้วยความทุกข์ทรมาน สุดท้ายก็จากโลกนี้ไปด้วยความเจ็บปวด เรื่องนี้สอนอะไรให้ใครได้คิดบ้างไหมหนอ ครูสามารถ ผิดศีลทุกข้อตายไปด้วยความเจ็บปวด แต่คงเพราะทำบุญมาดีจึงได้ลูกเป็นเทวดาปกป้องตัว สุดท้ายนี้มีใครที่ได้เรียนรู้กับการเขียนเรื่องนี้บ้าง อย่าจงเกลียดจงชัง อย่าสร้างเวร อย่าสร้างกรรม มีใครที่ไหนเรียนรู้ ไม่มีใครดีที่สุด แต่เมื่อรู้แล้วว่าไม่ดีก็อย่ากระทำ มันยากที่จะห้ามใจ แต่มันไม่ยากที่จะค่อยๆริเริ่มทำไปทีละนิด รู้ละ การทำดีมันยาก การทำชั่วมันง่ายกว่ากันเยอะ และมันให้ความสุข แต่มันจะอยู่กับเราได้ยาวนานแค่ไหนล่ะ ความสุขแบบนี้ ฟังเพื่อให้เรียนรู้ ฟังเพื่อให้เป็นสติเตือนใจ ฟังให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ อย่าโกรธ อย่าเกลียด และตาเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยอโหสิกรรมและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณครูสามารถนะคะ ซึ่งตาแต่งขึ้นมาเป็นนามสมมุตินะ ที่ตาได้นำเรื่องราวของท่านมาเป็นบทเรียนสอนใจ และหวังว่าท่านทุกท่านนะคะ จะช่วยกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แด่คุณครูสามารถเนาะตาเองก็อุทิศให้ขออนุญาตนะคะ เพื่อนำมาเป็นวิทยาทาน ตาสวดมนต์ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ตาได้ทำให้กับท่านนะคะ เพราะว่าท่านก็เสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ก็ขอให้อ่าท่านเนาะได้พบกับภพภูมิที่ดีนะคะ และได้ชดใช้เวรกรรม แล้วขอให้เกิดใหม่นะคะเพื่อให้ได้คิดได้และขยันสร้างแต่กรรมดีด้วยนะคะ สาธุ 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 ก็จบแล้วนะคะ เรื่องนี้เนาะ ก็มันเริ่มมาจากนี่แหละค่ะ คุณครูจันทา อันนี้เป็นชื่อสมมุติหมดเลยนะ แต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ต้องขออภัยเนาะ ที่ต้องเอาเรื่องจริงมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มันก็เกิดขึ้นจริงแล้วก็คือเขาก็รู้กันนะคะ เขาก็อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตาพยายามทำให้มันซอฟต์ลงแล้วก็สั้นลงนะคะ เขา เขาพูดกันนะ เขาพูดกัน เขาบอกว่า อ่า อาจารย์ครูจันทาเนี่ย เขา เขาชอบคนหล่อประมาณนี้เนาะ ก็เลยยอมแต่งงานด้วยประมาณนั้นนะคะ คุณครูจันทานี้ก็เป็นคนสวยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะใกล้จะเจ็ดสิบแล้วมั้ง ก็ยังสวยอยู่นะ หุ่นเขาเสียมากเลยนะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็นี่แหละ ดูเอาไว้ ฟังเอาไว้ให้เป็นวิทยาทานนะคะ ทำดีไว้เถอะค่ะ นะ จะได้ไม่ทรมาน อย่าสร้างเวรสร้างกรรม ตารู้เขามันแงะ มันยาก แต่ตาเชื่อว่าแค่ลองทำทีละนิดมันก็จะดีขึ้นเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ ตาจะได้อ่ามีแรงใจมานั่งเขียนนิยายให้ทุกคนฟัง แต่เรื่องนี้คงจะไม่ใช่นิยายหรอกค่ะ มันเป็นเรื่องจริงเนาะ เป็นเรื่องจริงจากชีวิตจริงเนาะ เพียงแต่ว่าตาไม่เคยบอกคนแถวนี้นะว่าตาเขียนนิยายเนาะ ไม่มีใครรู้นะคะว่ายา ว่าตาเป็นยูทูบเบอร์นะ แล้ว Anutta ก็ไม่ใช่ชื่อจริงนะคะ เป็นชื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร นามปากกานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะ แล้วก็ฟังแล้วเป็นวิทยาทานก็ช่วย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้กับคุณครูสามารถก็แล้วกันนะคะ ถึงแม้จะเป็น ชื่อนามสมมุตินะคะ แต่ตาเชื่อว่ามันถึงท่านนะคะ เพราะตาก็ไม่อยากเอาชื่อจริงท่านมา เนาะ แต่ตาก็ อุทิศให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก่อนจะอ่านเนาะ ตาก็ทำให้เขานะ ก็ขอให้รับรู้ก็แล้วกัน ตาฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนเหมือนเดิมนะคะ ตาจะได้มีค่ายามารักษาพ่อรักษาแม่นะคะ ฝากด้วยก็แล้วกัน รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ